สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะดวงประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับลูกๆของเขาแม่หมอเกตเปิดไพ่ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักไพ่อยากจะเตือนอะไรอ่ะมาเรื่องงานนะแม่อยากจะบอกก่อนว่าในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงการถูกขโมยงานการถูกแย่งซีนการถูกปาดหน้าเค้กการถูกดิสเครดิตหรือว่าการถูกเลื่อนเก้าอี้ให้ระมัดระวังเลยนะคะระวังเป็นมากๆแล้วก็คนที่ทำธุรกิจค้าขายหรือว่าองค์กรอิสระหรือว่าเป็นเขาเรียกว่านายตัวเองช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกขโมยผลงานจากคู่แข่งหรือว่าการถูก แย่งซีนไปอะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่าในช่วงของ15วันนี้แม่อยากจะให้หนูสวดมนต์นิดนึงกรวดน้ำที่ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเดี๋ยวทุกอย่างอะไรที่มันแบบว่าดูเหมือนจะอึดอัด รุนแรงอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะอาจจะได้เงินก้อนเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปมันเป็นการจ่ายที่แบบปุ๊บปั๊บ ยังไม่ทันได้เก็บเงินเลยเก็บเงินไม่อยู่นะให้แก้เคล็ดนิดนึงในช่วงนี้นะคะสวดมนต์หน่อยแล้วก็หาแหวนมาใส่นิ้วกลางหน่อยก็ดีเผื่อจะได้เก็บเงินอยู่ในช่วงของ15วันนี้ในช่วงของระยะเวลานี้เลยก็ได้อะเอาเป็นว่าเก็บเงินกันยาวๆนะแต่บอกเลยว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงการซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมโทรศัพท์อะไรแตกพัง คนในบ้านป่วยกระทันหันต้องมีเรื่องให้จ่ายเงินก้อนออกไปนะคะส่วนเรื่องของ สุขภาพ คนเกิดวันอังคารน่าเป็นห่วงค่ะช่วงนี้ความดัน เลือดลมไหลไม่ค่อยดีเพลียเวียนหัวหน้ามืด นะระมัดระวังสุขภาพตัวเองนิดหนึ่งเป็นไปได้ทานอาหารเสริมหน่อยทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ พวกอาหารอะไรที่มันแบบจำเจหรือว่าพวกที่ ไม่มีประโยชน์ก็เบาได้เบาพวกบุฟเฟ่พวกอะไรพวกเนี้ย ของปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยเบาได้เบาหน่อยเพราะว่ามันเป็นอาหารสะสมเดี๋ยวมันจะเกิดทำให้ต่อมน้ำเหลืองในร่างกายไม่ค่อยดีนะส่วนเรื่องของความรักค่ะคนที่เกิดวันอังคารคนโสดนะ ยังไม่เหมาะกับการมีคู่เธอใครเข้ามาตอนนี้ก็ช่าง มาแล้วแบบมาให้ความหวังแล้วก็ไปประมาณนั้นยังไม่จริงจังเท่าไหร่ค่ะส่วนคนมีคู่แล้วช่วงนี้มีเรื่องอะไรอึดอัดใจกันให้เปิดใจคุยกันเคลียร์ใจกันหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ